ดร.อานนท์ ศักดิ์วรวิทย์อาจารย์ประจำคณะสถิติประยุกต์สถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโพสต์ข้อความใน Facebook ระบุว่าตำรวจบาดเจ็บเข้าโรงพยาบาลไปแล้ว 17 คนจากการปะทะกับม็อบที่ดินแดงอันที่จริงตำรวจสามารถจัดการได้ตามหลักการสากลในการปราบม็อบจากเบาไปหนักแต่ปัญหาคือม็อบใช้ความรุนแรงมากทั้งการใช้อาวุธการใช้ดอกไม้เพลิงการเผารถตำรวจทำลายทรัพย์สินทางราชการทำลายร่างกายเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านคิดว่าตำรวจควรจัดการปราบม็อบตามหลักสากลซึ่งต้องจับกุมคุมขังหรือไม่เพื่อให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์ระบุอีกว่าอันที่จริงตำรวจจัดการได้สบายๆไม่ต้องบาดเจ็บมากมายขนาดนี้ผมคิดว่าน่าเห็นใจตำรวจมากจริงพอม็อบเล่นเกมอันธพาลรุนแรงก้าวร้าวแต่ใช้กลยุทธ์การสื่อสารที่เรียกว่าพัวมีคือทำให้ตนเองน่าสงสารและตกเป็นเหยื่อทั้งๆที่ความจริงเป็นเรื่องตรงกันข้ามอีกทั้งสื่อก็ไม่นำเสนอเหตุการณ์อย่างตรงไปตรงมาแต่เข้าข้างม็อบเป็นหลักผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อานนท์กล่าวทิ้งท้ายว่าพี่สำราญนวลมาผู้บัญชาการตำรวจนครบาลจัดการได้แน่นอนถ้าประชาชนคิดว่าควรจัดการเพื่อความสงบของบ้านเมืองหรือเราต้องรอให้มีตำรวจเสียชีวิตจากการปฏิบัติหน้าที่ปราบม็อบเสียก่อนชีวิตตำรวจชั้นผู้น้อยสำคัญไม่ยิ่งหย่อนกว่าม็อบเตอร์อันธพาลเหล่านั้นนะครับ